มานะครับวันนี้มาดูสินค้าที่เป็นอะไหล่บ้างนะ คือคลิปที่แล้วผมก็รีวิวไปตัวที่รถเป็นคันนะครับ มาคลิปนี้ก็ มาดูเป็นอะไหล่นะในรวมราคารวมกันอยู่เปิดไปที่15ล้านนะครับเดี๋ยวมาดูอะไหล่นะว่ามันจะเยอะไหม นะส่วนนี้จะเป็นเพลากลางนะฮะเพลากลาง อะไหล่เป็นเพลากลางนะ แล้วก็นี่เป็นตัวเดินแมคโครนะฮะ มันจะมีหลายจุดนะครับ อันนี้จะเป็นจุดข้างหน้านะฮะนี่เนี่ยเฟืองท้าย นะฮะส่วนหนึ่งนะฮะพวกอะไรคงแมคโครนะฮะ นี่กระบอกดัมนะฮะแล้วก็จะมีโซ่แมคโครอยู่ในป่าอยู่ นี่พวกในป่านี่ก็จะเป็นเหล็กหมดนะ ไปข้างหน้านะฮะนี่ตรงนี้จะเป็นส่วนหนึ่ง มาเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้ก่อนนะฮะก็จะเป็นพวกคันหน้านะฮะคันหน้านี่ก็ หลายร้อยเส้นนะครับ หลายร้อยเส้นเนี่ยมันจะมีอยู่จุดนี้ นะเป็นหลักๆคิดว่าจะได้กี่ตันนะฮะรวม2คลิปนี้ถึงหมื่นถึง1,000 ตันไหม นะเขาตีว่าน่าจะถึงอยู่นะ1,000 ตันนะ นี่ครับคันหน้าเฟืองท้ายโอ้โหคันหน้านี่ก็มีแต่เส้นใหญ่ๆ เฟืองท้ายนี่เป็นของรถบัสหมดนะครับ เนี่ย นี่กองหนึ่ง นะฮะอีกกองหนึ่งตรงนี้ นี่ฮะกองหนึ่ง แต่เยอะนะ มีคนถามบอกว่าจะเลิกกิจการเหรอไม่ได้เลิกนะจะเปลี่ยนระบบใหม่ นะฮะเปลี่ยนระบบใหม่ นี่ครับนี่จะเป็น ชุดเฟืองท้ายเพลากลาง อะไหล่ นะไม่รู้ว่าจะจบคลิปไหม เนี่ยส่วนหนึ่ง ครับ อ่ะเดี๋ยวผมโทรกลับครับเดี๋ยวติดธุระก่อน ครับผมครับ อ่ะก็ ส่วนหนึ่งนะฮะนี่เฟืองท้าย คันหน้าช่วงนี้เฟืองท้ายช่วงนี้จะเยอะนะ โอ้จะหมดไหมนี่ต้องไปเร็วๆแล้วนะฮะ เพราะว่ามันมีแค่10 นาทีเองนี่ นี่เฟืองท้าย พวกกระทงกระทะพวกเหล็กนะครับนี่คันหน้า นี่ข้างหลังนี่ก็จะมีพวกที่ยังไม่ได้ถอดก็มีนะ นี่ครับ พวกอะไร นะ ต้องมาเดินดูก็จะเป็นตาเปล่าเหมือนเดิมแหละนะฮะ นี่ ก็หาทีมงานมาเหมาได้ครับ ก็มีคนสนใจอยู่นะฮะลงแค่รูปนะวันนี้มาเป็นวิดีโอเลยอ่ะส่วนในโกดัง นะเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆอันนี้จะเป็นชุดแหนบนะครับแหนบนี่แหนบหน้า7หน้า8นะฮะนี่แหนบรถบัส จะเยอะนะ นี่เครื่องยนต์ใหญ่ๆเลยนะครับเครื่องยนต์ใหญ่ๆก็มีเยอะนะพวก PE พวกอะไรนะครับนี่ ตรงนี้ก็หลายสิบตัว นะ เกือบ30ตัวนะฮะจอดที่นี่อันนี้จะเป็นเครื่องที่ดีสมบูรณ์หน่อย นี่ฮะเครื่องยนต์195ก็มี นี่ เครื่องยนต์นะครับ ส่วนในโกดังนะ เนี่ย พวกสายไฟแบตเตอรี่จะไม่ค่อยมีนะ ฮะพวกสายไฟพวกโรพวกอะไรนะครับ อันนี้เป็น ล่าสุดนะนี่ ใครมาก่อนก็ จะได้ของ เยอะก่อนนะบางทีก็อาจจะ มีขายไปบ้างนะเพราะว่าเราขายไปประจำอยู่นี่ พวกเพลาข้างนะครับนี่1 2 3พวกลูกทรงลูกสูบหนึ่งเพลาข้าง1 2 3 4 4ชั้นนะฮะนี่อันนี้จะเป็นพวกเกียร์ นะฮะพวกเกียร์ จะเยอะนะในโกดังนี้ก็ให้นะครับ ในโกดังนี้จะเป็นพวกคัสซีพวกปั๊มพวกอะไรนะฮะนี่ อันนี้คัสซีที่มีหมายเลขนะครับที่ตัดไว้นะฮะแล้วก็เล่มก็ให้นะให้ไปหมดเลยนะฮะนี่ในลังนี่เต็มเลยแล้วก็อยู่นู่นใบคุมคงมวยคุมเครื่อง มีเยอะเลยนะฮะ พวกนี้ให้หมดนะล้างเลยจะไม่ให้เฉพาะแค่อุปกรณ์หากินนะฮะอุปกรณ์หากินจะไม่ให้นะ นี่เฟืองท้าย มีแต่ลูกหนักๆนะใหญ่ๆนะ นี่ลูกเฟืองท้ายจะมี เนี่ย โอ้เยอะอยู่นะครับนะ ใครว่าคุ้มไหมโอ้จะไม่ทันแล้วมั้งนี่4 นาทีแล้วนี่ อะไรพวกนี้ ฝาสูบอะไรแมคโคร นี่ฮะพวงมาลัยหม้อน้ำ ถังลมไม่ให้นะถังลมถังออกซิเจนไม่ให้นะฮะ พวกนี้ก็จะเป็นพวกพวงมาลัย ชุดเกียร์ที่มันเสียนะฮะ แล้วก็มีชุดทิฟฟี่มีเกียร์มีอะไรด้วยนะหนักๆเลือกๆเสื้อสูบนะฮะโลมิเนียมเนี่ยอาจจะเป็น ตรงนี้เป็นคลิปล่าสุดนะครับถ้ามาเห็นก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าผมจะได้ ออกขายแล้วนะฮะ แยกขายนะ นี่อีกส่วนหนึ่งเครื่อง นะเครื่องดีก็มีเครื่องไม่ดีก็มีนะฮะ เยอะนะครับ ทำเป็นเล่นนะตรงนี้15 ล้านครับ คุ้มไม่คุ้มเนี่ยเกียร์ใหญ่ๆ ZF ใหญ่ๆก็มี ช่วงนั้น อะไร นู่น วางอยู่ข้างนอกก็มีนะฮะ อะไรก็จะประมาณนี้ครับ ยังมีอีกอยู่นะนี่อยู่ในโกเนี่ยในของลื้อนี่ มีเยอะอยู่ นะมันวางบริเกะกากนะครับมันเลยเยอะ เนี่ย นี่เข้าเวียง ถึง1,000 ตันไหม นะฮะรถไถไม่ให้นะมอไซค์ไม่ให้นะฮะ รถกระบะ ก็ รวมกันด้วยนะรวมอยู่ด้วย เนี่ย พวกรถกระบะพวกอะไรนะเครื่อง นี่ เก็บมาเลยนะเศษลงเศษเหล็ก นะฮะโน่พวกเกียร์รถกระบะ นี่คัสซีนี่คิดว่ากี่ตันแล้วนี่ นี่กองคัสซีนี่ ไม่ใช่น้อยนะนี่ คัสซีนะฮะ คัสซีพวกอะไรมันจะมีอยู่ตรงนู้นอีกทีหนึ่งอีกจุดหนึ่ง นะฮะนี่ เป็น real time นะฮะช่วงนี้ อันนี้ยางเขาซื้อแล้วนะฮะ นู่นเศษเหล็กก็ตัดนะฮะก็ตัดไปเรื่อยๆนะ ถังน้ำมันโอ้ถังน้ำมันนี่สวยดีครับ นี่คัสซีมีเป็น30เส้นแล้วมั้งนี่ กองอยู่นี่30-40เส้นแล้วมั้งนี่ อะไร นี่เศษเหล็กเศษเหล็กไม่เยอะครับ ก็มีไม่เยอะนะ เนี่ย เศษเหล็กเดี๋ยวพาเดินไปดูตรงนั้นมันจะมีพวกโบกี้10 ล้ออยู่ ไม่รู้ว่าจะทันไหม7 นาทีแล้ว อันนี้จะเป็นไม้นะฮะข้างหลังจะเป็นไม้ แผ่นนะ เอาเดี๋ยวมาดูตรงนี้แมคโคร รีวิวไปแล้วนะฮะคลิปแรก อะไรครับนี่มันจะกองอยู่แถวนี้นะ พวกโบกี้พวกอะไร คิดว่ารวมทั้งรถทั้งอะไรเนี่ยถึง1,000 ตันไหม นะ ลองตีมาครับ เนี่ย นะครับ พวกนี้นี่เสื้อพวกนี้มันจะหนักนะข้างหลังนี่โบกี้ นี่ครับโบกี้นิสสันเสื้อ เนี่ยนี่อะไร โบกี้นี่ครับมันเยอะอยู่นะ แต่15 ล้านมันก็จะ สำหรับต้อง นี่ไอ้ผมตรงนี้ก็มีโบกี้อยู่นะนี่ นุ่นคัสซีอีกหนึ่งอะไร นะฮะนี่อันนี้คัสซีก็หลายเส้นอยู่นี่ นู่นคัสซีตรงนี้ก็มีคัสซีนี่ก็มีเล่มให้พร้อมนะ คันไหนมีก็มีคันไหนไม่มีก็ไม่มีนะตีเป็นเศษเหล็กไปเลยก็มี นะครับนี่คัสซีกองอยู่นี่ก็มีนี่ มันจะดูง่ายนะฮะอยู่นี่เพราะว่ามันเป็นพื้นปูนหมด นะก็ไม่หมดหรอกนี่ตรงนี้จะไม่ใช่พื้นปูนนี่ นี่ คัสซีตรงนี้ก็ไม่โอ้โห เยอะอยู่นะ เนี่ยกองคัสซีเลยมีแต่อันหนักๆนะฮะเหล็กหนักๆเลย นู่นถังน้ำมัน นี่เครื่องตัวหนึ่งเครื่องแอร์ นี่พวกช่วงลงช่วงล่าง แล้วก็จะมีโบกี้อีกตรงนู้นอ่ะหนัก เนี่ย ถังน้ำมัน เอา โบกี้มีอยู่ 2-3 อันนะเนี่ยโบกี้เฟืองท้ายอยู่ข้างหลัง นั่นนั่นนั่นเห็นไหม นั่น นะฮะ อ๋อ15 ล้านนะฮะ ใครหาอยู่ก็ลองเข้ามาดู นะ อะไรหาพักพวกมา แบ่งแยกกันนะฮะแล้ว เสียต่างๆนะฮะ ว่ามันมีหลากหลาย รุ่นหลากหลายนี่แก้ม คัสซี ไปครับผมนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะฮะขายได้ขายขายไม่ได้ก็ขายนะครับ